เมื่อตาที่สามเปิด เราจะควบคุมจิตใจของเราอย่างไรใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีสติรู้ตัวค่ะ ยิ่งมีสติรู้ตัวตลอดเวลา หรือที่เรียกว่ามหาสติได้ยิ่งดี เปามีสอนนะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์ หรือว่าเดี๋ยวเปาจะคอมเมนต์บอกไว้ให้ว่าอันไหนวิดีโออันไหนที่สอนเรื่องการฝึกมหาสตินะคะ เมื่อเรามีมหาสติรู้ตัวตลอดเวลา เราจะรู้เห็นเมื่อไหร่อะไรที่ไหนมิติไหน ก็ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเรายังเป็นตัวเองนั่นเองนะคะ สอง เราต้องอยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะคะ อยู่กับปัจจุบันจริง ๆ แล้วเวลาไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมีแต่ปัจจุบัน เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เราอยู่ตรงนี้ที่นี่เราก็ไม่ต่างอะไรจากข้อแรกนะคะ เรารู้ตัวนะคะ เรามีสตินะคะ เรามีสมาธิแค่นั้นมันก็ดีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเราไปมีอีกมิติหนึ่งหรือเราไปล่วงรู้อนาคตแล้วเราไปยึดตรงนั้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากสองข้อแรกผ่านไปละ เราจะต้องสองข้อแรกสามข้อแรกผ่านไปแล้ว <laughs> ทำไมจำไม่ได้ อีกข้อหนึ่งก็คือสามรู้แล้ววางนะคะ รู้แล้ววางไม่ว่ารู้อะไรก็ตาม จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีให้รู้แล้ววางไว้ก่อนนะคะ เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนะคะ เป็นแก่นเป็นสัจธรรมของศาสนาพุทธเลยทีเดียว ถ้าเราไปยึดมาก เราติดอยู่ในกับดักของความคิด เราติดกับดักอยู่ในการรู้เห็นสิ่งต่างๆ ยิ่งหลายมิติเนี่ยมันไม่ดีต่อชีวิตแน่เลย เราจะสับสน เราจะงุนงงกับชีวิตได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้แล้ววาง เราจะต้องรู้แล้วไม่ยึดค่ะ รู้ดีกว่าไม่รู้นะคะ เพื่อชีวิตจะได้ปลอดภัยชีวิตจะได้มีสุขภาพที่ดี มีประโยชน์หลายอย่างมากสำหรับตาที่สามนะคะเดี๋ยวปอจะทำวิดีโอทยอยมาเรื่อยๆ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้นั่นก็คือ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าเรานั้นจะพิสูจน์ได้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ เมื่อเราสามารถพิสูจน์รู้ได้ด้วยตนเองแล้วว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ สมมติเรารู้เห็นอะไรบางอย่างแต่เราเป็นมันเกิดจากตาที่สามมันยังไม่ใช่ตาเปล่าอะไรเงี้ยนะถึงแม้บางครั้งการเห็นตาที่สามนั้นจะทำให้เรานั้นเห็นชัดเหมือนเห็นด้วยตาเปล่า แต่เราต้องรู้ว่านั่นอ่ะเป็นเกิดจากตาที่สามยังไม่ได้เกิดจากตาเปล่า หรือว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นซึ่งหน้าตรงหน้า เราอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดทั้งสิ้นจนกว่าเราจะได้รับการรู้เห็นอยู่ตรงหน้าเรียบร้อยแล้ว จนกว่าบุคคลนั้น สิ่งนั้นเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วถึงจะเชื่อได้อย่าง100%นั่นเองนะคะมาฝึกไปด้วยกัน